เมื่อห้องที่เขาย้ายมาเรียนได้ข่าวว่ามีแต่เด็กอัจฉริยะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะซักแค่ไหน แต่เมื่อมาเจอทุกคนก็เห็นหลับในเวลาเรียนกันหมด เขาก็งงว่าทำไมถึงหลับกัน ครูก็บอกว่าถ้าพวกเขาตื่น แสดงว่าครูสอนผิด ต่อมาครูใหญ่ก็มาบอกคะแนนสอบของนักเรียนใหม่ ว่าได้สูงถึง 738 เลยทีเดียว
ไม่ต้องอิจฉาหรอก ถ้าพวกนายตั้งใจเดี๋ยวก็ทำได้
ส่วนนักเรียนที่เหลือได้เต็ม 750 ทุกคน
ต่อมาครูก็ได้บอกกับนักเรียนว่าคาบหน้าเดี๋ยวจะสอบปลายภาคแล้วนะ
เปิดเรียนมาแค่2สัปดาห์ จะสอบปลายภาคแล้วเหรอครับ
ถ้ากระดาษข้อสอบไม่มีปัญหา สอบไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว
ต่อมาได้มีนักเรียนหัวกะทิจากห้องอื่น มาท้าแข่งทำข้อสอบคณิตศาสตร์โอลิมปิกกับเด็กห้องนี้
ข้อสอบนั่นฉันเป็นคนออกเองแหละ
นี่เธอออกข้อสอบโอลิมปิกระดับม.ปลายเลยเหรอ
อันนั้นฉันออกเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ตอนเนี้ยฉันออกของมหาวิทยาลัย